เอ้า ว่าแต่จะโยนคือตะกี้
กองไว้ กองไว้
โอ้ ก้มๆ เงยๆ แล้วเวียนหัวเจ๊ ปวดเอวด้วย เฒ่าแล้วปวดเอว แคลเซียม ก้มๆ เงยๆ ก็เวียนหัว เอาคุคืออยู่ไกลแท้
มันชัดจะเต็มแล้วนี่ ว่าอยู่ เอาถังมาหน่อยแท้นอ ถังหน่อยแท้นอ นึกว่ามาริวันถือถังส่วนตัวมาด้วยไง ปกติเอาถังขาวสูงๆ มาไม่ใช่เหรอ มืด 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 เข้าป่าแล้วมืดตึ๊บ
มืดแล้วเจ๊
อยู่ข้างนอกก็แจ้งจ้างป่าง มืดยังไง บ่าย 2 บ่าย 3 ไม่ใช่เหรอ โอ้ย เพิ่งจะบ่าย 3 เอง หน้าหนาวอากาศมันอย่างนี้แหละ มันจะมืดเลยหน้าหนาว ไป